สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตัวติดปีกส่องบุญนะคะ วันนี้เราก็มาติดปีกส่องบุญกันที่วัดถ้ำคีรีธรรมนะคะ หรือที่เราได้รู้จักแล้วก็ศรัทธากันดีนะคะ ในองค์พ่อปู่นิลกาฬนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้อิ่มจะมาแนะนำในส่วนของพื้นที่ที่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนบ้างที่เราจะต้องกราบไหว้บูชา แล้วก็สะพานบุญต่างๆ ใครที่อยากมาเป็นสายสะพานบุญนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ อิ่มอยู่กับไกด์นำทางนะคะ คนเก่งของเรานั่นก็คือพี่โอนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> พี่โอคะในวัดเนี่ยมีสถานที่กราบสักการะตรงไหนบ้างคะ มีจุดเด่นยังไงบ้าง
อ่า การมาไหว้ที่นี่นะคะ จะมีอยู่แค่สี่จุด
อืม
ปกติแล้วอ่ะเราจะให้เข้าไปไหว้พระประธาน แต่ทีเนี้ยช่วงเนี้ยคือเรากำลังสร้างโบสถ์ มันเป็นช่วงที่เรากำลังก่อสร้าง เราก็เลยไม่ได้อนุญาตให้ทุกคนนะเข้าไปไหว้ในโบสถ์ ก็เลยจะมีพระ ยี่สิบแปด องค์ที่อาจารย์โอเล่อะได้นำมาถวาย อ่า เราก็จะให้ไหว้พระก่อน คือจุดแรก
แรกที่มาถึงก็จะเริ่มที่จากการจุดธูปนะครับไหว้พระก่อนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่จะทำกิจกรรมต่างๆนานา นะครับ
ทำไมเราถึงต้องให้ไหว้พระก่อน พระพุทธเจ้า ซึ่งอยู่เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ คือแล้วก็มาจุดที่สองในการไหว้องค์ปู่นิลกาฬ และก็แม่ย่ากัญญาวดีนั่นนะคือจุดที่สองที่เราให้มาไหว้
อืมด้านหลังแม่กายวดี
หนึ่งเราไหว้พระแล้ว เราเปิดทางธรรมแล้ว เราก็มามูกันในของเรื่องของพญานาค ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำไมเราถึงให้ขอพร หนึ่ง น้ำชาหมากพลู ที่เนี่ยจะมีใบสี เป็นใบสีปากชาม อันนี้แล้วแต่คนเชื่อ แล้วแต่คนศรัทธา แต่ในความเชื่อของเรา เราให้มีน้ำชาหมากพลู หนึ่ง คนแก่สมัยโบราณโบราณ ก็ทานหมาก แล้วก็ผลไม้ คือไม่ให้ไหว้ของคาว ของคาวอะไรก็แล้วแต่ ไม่ ไม่ ไม่ให้ขึ้น แต่จะให้ขึ้นอ่ะผลไม้เก้าอย่าง แล้วแต่คนนำมาไหว้ หรือคุณอาจจะซื้อใบสีจากข้างนอกมา หรือว่าเครื่องบูชาข้างนอกก็ได้ นี่คือจุดที่สอง พอจุดที่สาม เราจะมีน้ำ น้ำเนี่ยเราไม่ได้กรอก เป็นน้ำบริสุทธิ์เลยที่เขาแพ็คมา จะไม่มีการเปิดฝา
อ๋อ
เราจะให้ลดตั้งแต่ลำตัวเข้าไปยันในถ้ำ อ่ะให้รถเข้าไปเลยเพราะหนึ่งเราจะไม่ให้รถย้อนเกตขึ้นมาเพราะสวนการที่รถขึ้นเลยอ่ะ
อืม
ชีวิตเราจะได้เจริญรุ่งเรือง
อืมใช่
เหมือนกับน้ำอ่ะที่เราลดปู่วันนี้เราลดปู่อ่ะท่านเหมือนท่านเย็นท่านชุ่มชื่นยังไงชีวิตเราก็เป็นอย่างนั้นสองในการที่ไหว้ปู่หลังจากที่เราลดน้ำแล้วเราจะไม่ให้สุภาพสตรีโดนตัวท่านทำไมเราถึงห้ามถ้าเรานับถืออะไรสักอย่างหนึ่งถ้าวันนี้ตัวเราสกปรกเราก็ไม่อยากให้โดนท่านนั่นแหละคือสิ่งที่เราแบบห้ามส่วนจุดที่สี่จะไหว้ท้าวเวสสุวรรณเพราะที่เนี่ยหลวงพ่อบอกว่าจะต้องขึ้นแปดองค์ต้องต้องขึ้นคุมทั้งหมดขึ้นแปดแต่ตอนเนี้ยหลวงพ่อบอกว่าขึ้นสี่ก่อน
อืม ค่ะ ทั้งสี่
อ่ะให้โบสถ์เสร็จเรียบร้อย
องค์
ไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีเครื่องไหว้น้ำชาใบเขียนชื่อผ้าสีแดงให้เราเขียนชื่อและผูกดวงไว้กับท่านพอปีหนึ่งวัดสวดพันยักษ์ก็จะนำชื่อที่คุณเขียนไว้เนี่ยมารวมกันแล้วก็ให้หลวงพ่อสวดทำพิธี
อ๋อก็เป็นสิริมงคล
ใช่
ให้ตัวเองด้วย
เพราะขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีแต่สำหรับในถ้ำทุกคนขึ้นได้ยกเว้นสุภาพสตรีที่เป็นรอบเดือนกับสุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์ที่ไม่อนุญาตให้ขึ้น
อ
เพราะหืนึ่งข้างในถ้ำเราไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือจะเป็นทางชันลงไปเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาล้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงและข้างในมืดเพราะว่าถ้ำไม่ได้ทำอะไรเลยทุกอย่างมันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติทั้งหมดเราจะขึ้นไปทางด้านพระยี่สิบแปดองค์
ม แต่อิมเห็นเคยเหมือนได้ยินมาว่าที่นี่จะมีในเรื่องของอ่าเป็นเขาเรียกว่าไงคะเพชรนคราชถ้าใครที่มีบุญ
ใช่ถ้าใครมีบุญถึงจะได้แล้วก็จะเจออ่ะ
จะเจอ มีคนเคยเจอใช่ไหมคะพี่โอ
เจอ ถ้าสิ่งสิ่งนั้นน่ะถ้าท่านประทานให้นั่นก็คือของของเรา
แล้วเราจะเจอกันในแบบแบบไหนคะพี่โอแบบแต่ละคนที่เขาไปเจออย่างเงี้ย
เราก็ต้องพูดอะเนอะบางคนแสวงหา
อ๋อ
กับบางคนไม่ได้แสวงหาท่านประทานให้
บางคนเดินไปปุ๊บหล่นลง
พี่เคยได้เม็ดหนึ่งหล่น
อู้
หล่น ไม่รู้มันหล่นมายังไงอะเนาะมันหล่นใส่หัว อืม
โอ้โหทุบยากมากเลยนะคะในเรื่องใส่หัว
แต่ ของพวกเนี้ยพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ได้ยึดติดพี่ก็ให้ใครอยากได้พี่ก็ให้เพราะถามว่าวันนี้เราเอาไปแล้วอะถ้าเราอะอยู่กับปัจจุบันเรายึดติดกับสิ่งที่เรามีตายไปเราเอาไปได้ไหมอะ
เป็นไปไม่ได้เลย
อืมเอาไปไม่ได้
สุดยอดเลยค่ะก็ตอนนี้บทได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่โอ
ตอนนี้โบสถ์อะ อ่าถ้าเต็มร้อยอะได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังจะขึ้นหลังคาตอนนี้สั่งกระเบื้องเพราะว่าจะต้องหลอมใหม่ทั้งหมดอ่ะเขาบอกว่าโบสถ์มีสองหลังโบสถ์มีมีสองหลังไม่ได้ค่ะเพราะว่าตราบใดถ้าหลังเก่าไม่ได้ขึ้นพระเสมาเขาไม่ได้เรียกว่าโบสถ์ถ้าวันนี้โบสถ์หลังเก่าขึ้นพระพุทธเสมาแล้วนั่นคือโบสถ์ค่ะ
จะเป็นหลังไหนที่เป็นวิหารนะคะพี่พี่โอ
เออหลังเก่าแต่หลังสูงอ่ะก็คือจะเป็นโบสถ์หลังใหม่
จะเป็นโบสถ์เดี๋ยวอิมจะทิ้งเลขบัญชีไว้ด้านล่างนะคะสำหรับแบบว่าใครที่อยากจะมาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะตามกำลังศรัทธาก็ถือว่าอย่างน้อยก็ได้ร่วมสร้างโบสถ์ที่นี่ด้วย
อ่ะ พี่จะบอกเสมอบอกกับทุกคนว่าวันนี้ทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเหมือนไม้ไผ่ ถ้าวันนี้คนละห้าบาทแต่เรามีจิตใจอนุโมทนาสาธุเราอยากร่วมบุญเนี้ยเรามีอยู่ห้าบาทอยู่ในมือเราทำบุญห้าบาททั้งๆที่เราไม่ได้มีเงินคุณอนุโมทนาสาธุเท่ากับคุณได้บุญใหญ่ เปรียบเท่าท้องฟ้าหนึ่งต่อให้คุณเอาบุญมาเยอะคุณเอาเงินมาเยอะอันนี้ก็ของฉันอันนั้นฉันก็เป็นคนทำพี่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นพี่อยากให้โบสถ์หลังนี้เป็นของทุกคนและเป็นของลูกหลานทุกคนที่จะอยู่สืบพระพุทธศาสนายันลูกหลานเหลนโหลนถึงวันเนี้ยเราไม่มีลมหายใจแต่โบสถ์หลังเนี้ยยังได้บวชพระอีกมากมายและจะได้ทำพิธีกรรมทางสงฆ์ซึ่งเป็นโบสถ์มหาอุดจะได้อยู่สืบต่อไปถึงวันนี้จะไม่ได้มีลมหายใจก็ตามพี่คิดแค่นั้น
ฝากตัวไว้ในบวรพุทธศาสนา